เคยไหมที่รู้สึกเหมือนวิ่งวนอยู่ในเขาวงกต เราทุกคนเคยเจอ moment แบบนั้นแหละ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการตั้งเป้าหมายระยะยาว ที่จะช่วยนำทางชีวิตให้ชัดเจนขึ้นกันดีกว่า แต่เป้าหมายระยะยาวมันดูไกลจังเลยนะ ใช่ มันอาจจะดูน่ากลัว แต่ลองคิดดูสิ ถ้าเราไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน เราจะเดินทางได้อย่างไร เริ่มต้นง่ายๆ ลองถามตัวเองว่า อีก 5 ปี 10 ปี อยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหน อยากทำอะไรให้สำเร็จ เขียนทุกอย่างออกมา ไม่ต้องกลัวว่าจะเพ้อฝันเกินไป จากนั้นซอยเป้าหมายใหญ่ ๆ ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่ทำได้จริงในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ การทำสำเร็จทีละเล็กทีละน้อย จะช่วยสร้างกำลังใจให้เราไปต่อได้เรื่อยๆ จำไว้ว่าระหว่างทางอาจมีอุปสรรค อาจมีวันที่ท้อแท้ แต่อย่ายอมแพ้ ให้เป้าหมายระยะยาวเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง ให้เรากลับมาโฟกัสและเดินหน้าต่อไป การตั้งเป้าหมายระยะยาวไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราเริ่มต้น ลงมือทำแล้วไม่ยอมแพ้ แล้วเราจะพบว่าชีวิตเรามีความหมายและมีทิศทางมากขึ้นอย่างแน่นอน